หนุ่มหล่อที่ถูกพ่อตากีดกัน เปลี่ยนเขาให้เป็นอมนุษย์หน้าผี แฟนยังจะรักเขาอยู่หรือไม่ ไซมอนสแต็กนักธุรกิจเจ้าเล่ห์กำลังสร้างมนุษย์เวอร์ชั่นถึกทนทุกสภาพแวดล้อมชื่อว่า metamorpho แต่อุปสรรคคือยังไม่มีเหยื่อ เอ้ย ผู้สมัครทดลอง ด้านจาว่าลูกน้องสุดมึนของไซมอน ก็ดันทำสารเคมีหล่นบนรถไฟจนเกิดอุบัติเหตุกรีนแลนเทิร์นเลยมาช่วยและบังเอิญเจอเพื่อนเก่าตอนเป็นทหารเล็กซ์เมสันที่ตอนนี้กลายเป็นผู้บริหาร และแฟนของลูกสาวไซมอนแซฟไฟเล็กซ์ไม่พอใจที่ไซมอนแอบขนสารเคมีผิดกฎหมาย เลยประกาศลาออกและจะพาแฟนย้ายเมือง ไซมอนแกล้งเล่นบทพ่อตาแสนดีหลอกล่อ แล้วแอบจับเล็กซ์ไปดัดแปลงเป็น metamorpho ตื่นมาอีกทีเขากลายเป็นมนุษย์หลากสีรูปร่างพิลึกที่เปลี่ยนเป็นสารเคมีได้ทุกชนิด โดนยิงก็ไม่เข้า โดนรถชนก็กลายเป็นสลาม แล้วรวมร่างกลับมาได้ใหม่ ไม่พอ ยังโดนหลอกให้คิดว่าแฟนตัวเองนอกใจไปหากรีนแลนเทิร์นเล็กซ์เลยคลั่งจนถึงขั้นปะทะกับ justice league ยกทีม เล็กซ์ใช้พลังเคมีปราบทุกคนขนาด Superman ยังแพ้ เพราะดันปล่อยรังสีคริปโตไนท์ได้ เลยต้องล่าถอยกันยกทีม ไซมอนแอบถ่ายคลิปโชว์ว่าสร้าง metamorpho ได้จริง หวังขายสูตรให้มหาเศรษฐี แต่เล็กซ์ดันรู้ความจริงว่าถูกหลอก เลยกลับมาพังห้องแลบจนสารเคมีเกิดปฏิกิริยาสุดเพี้ยน กลายเป็นปีศาจยักษ์ที่ดูเหมือนไซมอนฉบับสเตียรอยด์สัตว์ประหลาดลักพาตัวซัฟไฟร์แล้วไปอาละวาดกลางเมือง ลีกก็หยุดมันไม่ได้ เล็กซ์เลยเสนอแผนสุดเสี่ยง เขาจะกลายร่างเป็นกรดแล้วกระโดดเข้าปากปีศาจไปสลายมันจากภายใน สุดท้ายเขาทำสำเร็จสัตว์ประหลาดระเบิดตูม ทุกคนคิดว่าเล็กซ์คงไม่รอด ขณะแซฟไฟร์กำลังร้องไห้ น้ำตาเธอไปหยดใส่สารเคมี แล้วเล็กซ์ก็ฟื้นจากน้ำตาแห่งความรัก แล้วทั้งสองก็กอดกันแน่นแบบสุดโรแมนติก